อืม พี่น้องพี่น้องพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้า เติมน้ำปลาร้าจังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้าพี่น้องปองไปสุขุทุกคนโอ้ยเบาบ่ <coughs> สวัสดีจ้าพี่น้องปองไปสุขุทุกคนมาค่ะมื้อนี้เฮามากินบักม่วงดองน้ำกันพี่น้องจ้า บักม่วงดองน้ำน้ำปลาร้าหอมๆแจ่วน้ำปลาร้าหอมๆมาค่ะ มาเด้อจ้าพี่น้องเนาะ มื้อนี้คิดอยากค่ะบรรยากาศกะฝนตกพี่น้อง แจ่วน้ำปลาร้าพี่น้อง มามาพี่น้อง กินส้ม บักม่วงดองจ้ะพี่น้องจ้า เอ้า แขกบ่ได้รับเชิญก็อยากมากินน้ำบักม่วงดองพี่น้องมาแต่วังสามหมอ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ คิดอยากกินส้มจ้ะ ของฝากจากวังสามหมอพี่น้อง แซ่บจ้ะพี่น้อง น้ำปลาแดกเค็มๆหอมๆพี่น้อง สวงวะสวงวะจ้ะพี่น้องจ้า เดี๋ยว สะใจเนาะพี่น้องเนาะ บักม่วงดองเพิ่นดองแบบธรรมชาตินะพี่น้องเนาะ คนบ้านนอกเฮาดองกินไปเลยพี่น้องปลอดสารพิษบ่ได้ใส่อัน บ่ได้ใส่หยังก่อนเพิ่นเอิ้นว่าหยังก่อนสารประหลอดพี่น้องบ่พี่น้อง จะถอดยายเลย แต่ก่อนน่ะยายดองให้กิน แม่เฮาอยู่กาฬสินธุ์น่ะ มาเด้อพี่น้องเอ้ย กินบักม่วงดองกับยายแดงเนาะ แซ่บๆพี่น้อง บักกะท้อนพี่น้อง ส้มตาสิบอดจ้ะพี่น้องจ้า แต่ว่าก็คืออยากกินส้ม เมื่อกี้นี่ฟ้าฮ้องไฟดับจ้ะพี่น้องจ้า มีสัญญาณเตือนแล้ว เอาพี่น้องจ้า ก็ไว้คลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องแน่ ปลาร้ายายแดงพาแซ่บด้วยจ้าเด้อนี่แหละค่ะ ต้มไม่ซุมื้อเด้อจ้าเด้อต้มตามออเดอร์เด้อพี่น้องคือบ่ได้เฮ็ดไว้เด้อจ้า สามขวดร้อยบวกค่าส่งสี่สิบบาทเด้อจ้าพี่น้องจ้า ถ้าสนใจยายแดงก็สิ ให้เบอร์โทรไปถ่ายคลิปเด้อพี่น้องเนาะจ้ะก็โทรมาสั่งได้เด้อจ้าเด้อ มีมีมีจ่ายปลายทางค่ะพี่น้องค่ะบวกปลายทางสี่สิบบาทหมายถึง สามขวดร้อยแล้วก็บวกอีกสี่สี่สิบบาทเป็นค่าส่งนะพี่น้องเนาะ ลงไปเลย ลงไปเลยพี่น้อง ลงไป แซ่บแซ่บ สูตรเข้มข้นบ่หวานจ้ะพี่น้องจ้า ยายแดงสิบ่เฮ็ดแค่ละหลายได้อจ้ะสิเฮ็ดตามออเดอร์พี่น้องบ่ได้ใส่ผงกันบูดนะพี่น้องเนาะ น้ำปลาร้าเฮาล้วนๆแต่ว่าคันซื้อไปแล้วก็ แนะนำให้ซื้อซื้อไปแล้วก็ ใส่ตู้เย็นไว้ค่ะพี่น้องจ้าเพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่สารใส่หยัง ย่านมันบูดมันเสียพี่น้องเนาะ เขย่าก่อนด้วยจ้ะพี่น้องจ้าเขย่าก่อน สามขวดร้อย แล้วก็มีขนมจีนอบแห้งค่ะพี่น้องจ้าของยายแดงพาแซ่บคือกันนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ สามห่อร้อยจ้ะพี่น้องจ้า มีอัน จ่ายปลายทางแล้วค่ะเนาะจ้ะ บอกค่าส่ง สี่สิบบาทได้พี่น้องเด้อสามห่อร้อยก็เป็นร้อยสี่สิบค่ะมีค่าส่ง เอาค่ะ เข้ากับไม่กินบักม่วง <laughs> กันคลิปนี้แซ่บๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ยายแดงพาแซ่บด้วยจ้ะเด้อ <laughs> เพื่อเป็นการติดตามเนาะพี่น้องจ้า พี่น้อง ฝนตกบังหันไฟดับ เพิ่งกินเพิ่งแซ่บพี่น้อง คันว่าสีเศร้าก็คือจังส่งแซ่บอยู่ กินเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อืม มาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากกินสมไปกินสมก็ยายแดงเด้อ พี่น้องฟังไทยฟังลาว ต่างประเทศ คุณพ่อคุณแม่คุณน้องคุณหนูมาเด้อลูกเด้อแซ่บๆน้องกันจ้ะ อืม เอาค่ะคลิปนี้ก็ว่าลากันซ้ำนี้ลืมกดไลค์กดแชร์ยายแดงพาแซ่บด้วยค่ะเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายจ้า